จุดเริ่มต้นของการเกิด bberry ต้องบอกว่ามันเกิดจากแรงบันดาลใจที่ชอบที่สุดคือการได้ดูแลตัวเองใส่ใจมาทุกขั้นตอนทุกกระบวนการมันจึงเกิด bberry ขึ้นมาแรกๆ ก็โดนสบประมาทไว้เยอะเหมือนกันครับยิ่งเขาสบประมาทมากเท่าไหร่เรายิ่งต้องก้าวข้ามมันให้ได้กลัวเหมือนกันครับกลัวว่าจะทำได้ไม่ดีเท่าที่เขาให้ความหวัง จะบอกว่านอนคิดทุกคืนเวลาที่ก่อนจะหลับเฝ้าวิงวอนว่าเมื่อไหร่เนาะที่เราจะได้มีโอกาสมาเจอกัน จนวันนี้ก็ได้มาเจอแล้วก็มันก็ เหมือนความฝันนะเนาะเพราะว่า เรามาได้ไกล แล้วก็ขอบคุณในความศรัทธาที่ให้มาโดยตลอด ถ้าไม่มีคุณที่คอยดูอยู่ตรงนี้ครับ คงไม่มี bberry ขอบคุณจริงๆครับสัญญาว่าจะทำสิ่งที่ดีที่สุด เพื่อให้คุณได้ใช้ของดีในราคาคนไทยสัญญาว่าจะดูแลทุกคนที่ใช้ไปตลอดขอบคุณมากๆขอบคุณจริงๆครับ